สวัสดีนะคะ มาแล้วค่ะ สวออกกำลังกาย เพื่อสุขภาพที่ดีด้วยการสควอทในแบบของสว ก็เวลาสควอทก็พยายามเกร็งหน้าท้องด้วยนะคะ ก็จะได้กล้ามขา เพราะว่ากล้ามขาเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ที่จะช่วยเผาผลาญระบบไขมันในร่างกาย แต่ว่าสวระบบเผาผลาญพังแล้ว ก็เพื่อได้แค่ความแข็งแรงนี่ก็พอใจแล้วค่ะ ก็ ออกกำลังกายทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยในการออกกำลังกายด้วยนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆเพื่อสุขภาพที่ดี สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีนะคะ